นิทานบันเทิงธรรมเรื่อง นกยูงแสดงธรรม พระนางเขมา พระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ทรงสุบินเห็นนกยูงแสดงธรรมให้พระนางฟัง นกยูงตัวนั้น มีขนสีทองสวยงาม ครั้นตื่นบรรทม พระนางขอให้พระสวามี ส่งคนออกไปตามหานกยูง ชาตินั้น พระพุทธเจ้าของเรา ทรงเกิดเป็นนกยูงทองที่พระนางทรงฝันเห็น อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ยูงทองสง่างาม ตามซอกปีกมีลวดลายสวยงาม เป็นนกที่ฉลาด วันหนึ่ง ขณะจับอยู่ในรังบนต้นไม้ พิจารณาเห็นว่าที่อยู่ปัจจุบันซึ่งอยู่ใกล้ถิ่นมนุษย์ดูจะไม่ปลอดภัย จึงบินเลยลึกเข้าไปอยู่ที่บริเวณแนวป่าของภูเขาลูกที่สี่ณเชิงเขาหิมพานต์ ภูเขาลูกที่ยูงทองบินไปอาศัยอยู่นั้นเป็นภูเขาเงิน ยามที่อาทิตย์อุทัยทอแสงกระทบ ภูเขาเงินจะส่องแสงเป็นประกายวาวับ มีผลทำให้นกยูงร่าเริงเบิกบาน เช้าวันหนึ่ง ขณะที่นกยูงจับอยู่บนยอดเขา แล้วมองไปทางขอบฟ้าด้านทิศตะวันออก เห็นพระอาทิตย์อุทัยสาดแสงจับขอบฟ้า มองดูสวยงาม จึงได้ร่ายมนต์สรรเสริญพระอาทิตย์ พระอาทิตย์นี้เป็นดวงตาของโลก เป็นเจ้าแห่งแสงสว่างอย่างเอก กำลังอุทัยขึ้นมาทอแสงอร่ามสว่างไปทั่วปฐพี ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระอาทิตย์นั้น ขอให้ช่วยคุ้มครองข้าพเจ้า ให้อยู่เป็นสุขตลอดวัน พราหมณ์เหล่าใดรู้แจ้งธรรมะทั้งปวง ขอพราหมณ์เหล่านั้น จงรับความนอบน้อมของข้าพเจ้า และขอจงคุ้มครองข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งหลาย และขอนอบน้อมแด่พระโพธิญาณ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมแด่ท่านผู้หลุดพ้นแล้ว และนอบน้อมธรรมที่ทำให้ท่านหลุดพ้นด้วย ยูงทองกล่าวสรรเสริญพระอาทิตย์และพระพุทธเจ้าเป็นประจำทั้งเช้าและเย็น และอยู่เป็นสุขเสมอมาในป่าหิมพานต์ อยู่มาวันหนึ่ง พรานป่าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่ง ออกล่าสัตว์ในบริเวณป่าหิมพานต์ มาเห็นยูงทองจับอยู่บนยอดเขาเงิน พอกลับมาถึงบ้าน ก็บอกให้ลูกชายรู้ เวลาใกล้เคียงกันนั้น พระนางเขมา พระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสี ทรงสุบินเห็นยูงทองมาแสดงธรรมให้พระนางฟัง ครั้นตื่นบรรทม จึงกราบทูลพระเจ้าพาราณสีให้ทรงทราบ แต่พระเจ้าพาราณสี ไม่เคยเห็นนกแสดงธรรมให้คนฟังได้เลย จึงได้รับสั่งไปว่า ไม่มีจริงในโลกนี้ แต่พระนางเขมา ก็ยังรับสั่งยืนยัน เพราะภาพที่เห็นในสุบินนั้นชัดเจนมาก พระเจ้าพาราณสี ไม่สามารถจะคัดค้านพระอัครมเหสีได้ จึงได้ตรัสเรียกพวกพราหมณ์มาปรึกษา ยูงทองนั้นมีอยู่มากแต่พวกข้าพระองค์ไม่ทราบว่ามีอยู่ที่ไหนบ้างเท่านั้นเองพระเจ้าค่ะ เรื่องนี้น่ะคงจะต้องถามพวกพรานดูพระเจ้าค่ะ แล้วไหนล่ะพวกพราน
รอเข้าเฝ้าอยู่พระเจ้าค่ะ
งั้นเรียกเข้ามาได้
พระเจ้าค่ะ ขอเดชะ ในป่าหิมพานต์ชั้นใน มีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง บนยอดภูเขานั้นน่ะบิดาของข้าพเจ้าเห็นนกยูงทองตัวหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณนั้นเมื่อไม่นานมานี้เองพระเจ้าค่ะ
ได้เรื่องแล้ว <laughs> ถ้าอย่างนั้น ข้าขอมอบให้เจ้าน่ะไปจับยูงทองตัวนั้นมาให้ข้าให้ได้นะ ขอให้จับเป็นมานะอย่าจับตายเข้าใจไหม
ได้พระเจ้าค่ะ
ดีดีไปจัดการได้เลย ฝ่ายพรานป่า ครั้นได้ทราบพระกระแสรับสั่งอย่างนั้น จึงออกเดินทางไปยังป่าหิมพานต์เพื่อจับยูงทองมาถวายพระเจ้าพาราณสีให้ได้ด้วยตัวเอง เขาพยายามดักบ่วง และหาวิธีการจับอย่างอื่นๆอยู่นานถึง7 ปีเต็ม จนกระทั่ง เขาตายอยู่กลางป่านั่นเอง ส่วนพระนางเขมา ทรงรอพรานป่าอยู่อย่างร้อนรนพระทัย แต่พอได้ทราบว่าพรานป่าตายเสียก่อน ก็ท้อพระทัย และสิ้นพระชนในเวลาต่อมาไม่นาน พระเจ้าพาราณสีทรงกริ้วมาก ที่พระอัครมเหสีต้องสิ้นพระชนเพราะนกยูงทองเป็นเหตุ จึงทรงหาทางแก้แค้น ด้วยการรับสั่งให้จารึกข้อความลงในแผ่นทองว่า ในป่าหิมพานต์ มีภูเขาเงินอยู่ลูกหนึ่ง ที่ภูเขาลูกนั้น มีนกยูงทองตัวหนึ่งอาศัยอยู่ นกยูงทองตัวนั้นศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใดได้กินเนื้อของมันแล้ว ผู้นั้นจะไม่แก่ไม่ตาย มีอายุยืนตลอดไป ครั้นแล้ว ก็ทรงรับสั่ง ให้ใส่แผ่นทองไว้ในหีบทอง แล้วให้เก็บไว้ให้คนรุ่นต่อๆมาได้อ่าน ครั้นพระเจ้าพาราณสีพระองค์นั้นสวรรคตแล้ว พระเจ้าพาราณสีพระองค์ใหม่ เมื่อได้อ่านข้อความในแผ่นทอง ก็ทรงมีพระประสงค์จะได้กินเนื้อยูงทอง จึงส่งพรานป่ารุ่นใหม่ ไปเที่ยวหาจับยูงทองอย่างที่บอกไว้ในแผ่นทอง พรานป่านั้น หาอยู่ตลอดชีวิตก็ไม่พบ พระเจ้าพาราณสีรัชกาลต่อๆมา ก็ทรงทำเช่นเดียวกัน ซึ่งก็จับยูงทองไม่ได้เช่นกัน เหตุการณ์ดำเนินไปอย่างนี้จนถึง6รัชกาล ครั้นตกถึงพระเจ้าพาราณสีรัชกาลที่7จึงประสบผลสำเร็จ คือพรานป่าที่ทรงส่งไป สามารถจับยูงทองตัวดังกล่าวได้ พรานป่านั้นเป็นคนฉลาด ก่อนออกเดินทางไปจับยูงทองในป่าหิมพานต์ ได้ศึกษาความผิดพลาดต่างๆที่เกิดขึ้นของพรานป่าคนก่อนๆรวมทั้งศึกษาถึงอุปนิสัยของยูงทอง เห็นควรว่า จะต้องเอานกยูงตัวเมียเข้าล่อ ดังนั้น เขาจึงไปจับนกยูงตัวเมียมาหนึ่งตัว แล้วสอนให้เริงระบำตามจังหวะการปรบมือ จนกระทั่งนกยูงตัวเมียนั้นเกิดความชำนาญ จึงเริ่มแผนการจะจับยูงทอง ยูงทองตัวนี้ร่ายมนต์ตอนพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกทุกวัน มนต์ที่ร่ายนั้นคุ้มครองมันให้ปลอดภัยตลอดมาจึงไม่มีใครจับมันได้ <laughs> เอาล่ะเราจะไปจับมันตอนที่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นนี่ละ ครั้นคิดได้อย่างนี้แล้ว พรานป่าก็อุ้มนกยูงตัวเมีย ไปตรงที่ที่ยูงทองจะได้ยินเสียงร้องไพเราะของนางได้ ขณะนั้นใกล้จะรุ่งสาง พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น พอไปถึงที่ตรงนั้น พรานป่าก็ดักบ่วง แล้วตบมือให้จังหวะ ทันใดนั้นเอง นกยูงตัวเมียก็ส่งเสียงร้องไพเราะพร้อมทั้งกรีดปีกกรีดหางเริงระบำอย่างสวยงาม ยูงทองตื่นขึ้นมา ได้ยินเสียงนกยูงตัวเมียส่งเสียงร้องไพเราะ ก็เกิดความกระสัน ลืมร่ายมนต์ เผลอตัววิ่งไปหานกยูงตัวเมีย ที่กำลังเริงระบำและส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้ว ยังมิทันจะถึงตัวนาง ขาก็พลันติดบ่วงซะก่อน พรานป่าจึงเข้ามาจับตัวไปถวายพระเจ้าพาราณสีได้ ขณะเฝ้าอยู่เบื้องหน้าพระเจ้าพาราณสีนั้น ยูงทอง ได้ทูลถามถึงสาเหตุที่พระองค์ได้รับสั่งให้จับตนมา เมื่อได้ทราบว่า ถูกให้จับมาเพราะความเชื่อว่า ถ้าใครได้กินเนื้อยูงทองแล้วจะไม่แก่ไม่ตายและมีอายุยืนตลอดไป ยูงทองจึงได้กราบทูลว่า ขอเดชะ ตามที่พระองค์เชื่อกันมานั้นเป็นความเชื่อที่ผิด เพราะในโลกนี้ไม่มียูงทองตัวใดที่ศักดิ์สิทธิ์ถึงขั้นใครกินเนื้อล้วนไม่แก่ไม่ตายหรอกพระเจ้าข้า ที่เห็นชัดๆก็คือว่า หม่อมฉันก็กำลังจะตายอยู่นี่ไง และเนื้อของหม่อมฉันจะช่วยใครไม่ให้ตายได้ยังไงกันเล่าพระเจ้าข้า พระเจ้าพาราณสี ทรงฟังแล้วจึงได้พระสติ ทรงบูชายูงทองด้วยเครื่องสักการะล้ำค่า แล้วแบ่งราชสมบัติให้ยูงทองครอบครอง ยูงทองอยู่ในพระราชวังได้3 วัน ก็ถวายราชสมบัติคืน แล้วทูลลากลับไปอยู่ที่ภูเขาเงินในป่าหิมพานต์ตามเดิม แต่ก่อนจะจากไป ได้ถวายโอวาทไว้ว่า ขอเดชะ ขอพระองค์จงอย่าประมาท นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการสวดมนต์ด้วยจิตที่เป็นสมาธิและเชื่อมั่น มนต์ที่สวดนั้น ย่อมคุ้มครองผู้สวดได้แท้จริง เหมือนยูงทองสวดมนต์สรรเสริญพระอาทิตย์ และสรรเสริญพระพุทธเจ้าแล้วช่วยให้ปลอดภัยได้ฉะนั้น